จะย่อออก
วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะ
เหนื่อยหน่อย
บอสเดินสุดตรงนั้นแล้วเดี๋ยวต้องมาเริ่มทางนี้ใหม่แล้ว
เริ่มใหม่อีกอะฮะ
ครับผม
ไม่ขึ้นมากันบ้างเหรอครับ ฮะ อยากขึ้นเหรอเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนขึ้นได้ไหมพี่
ได้ครับแต่กลัวคนข้างล่างจะไม่เห็นนะสิ
ใช่เดี๋ยวจะมีตรงนี้ประเด็นตรงนี้ไม่เป็นไรผมจะเดินคนเดียว
เชิญเชิญ น้องยอมเหนื่อยเพื่อทุกคนจะได้สุขใจและสบายใจครับผมปรบมือให้น้องด้วยครับผม
ครับครับครับ ขอบคุณครับผมครับ เข้าด้านข้างโอเคครับ มานี่มาช่วยหน่อย ไม่ต้องช่วยแล้วทำเองได้แล้ว อะไรครับ
เดี๋ยว ไรอันครับเดี๋ยวท่านนายกจะขึ้นมามอบของที่ระลึก
ครับ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวให้ท่านนายกขึ้นมาบนเวทีนะครับเดี๋ยวจะมี
บนฟลอร์ตรงนี้ไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวรอตรงนั้นก็ได้ครับผม
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับ มายงชิดขอบคุณครับ ขอลูกหนึ่ง
ครับก็
ได้แม่แบ่งกันกินนี่จะได้ไม่ง่วง
ขออนุญาตทำความสำราญทางด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
นะครับ ก็จะได้ มอบของที่ระลึกนะครับกับนะครับน้องไรอันกาจบัณฑิตในวันนี้ ครับก็ นะครับขออนุญาตกราบเรียน ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรม นายกเทศมนตรีนะครับเมืองไร่ขิง ท่านดร.วุฒิชัยวังพรม รองนายกเทศมนตรี นะครับนะเมืองไร่ขิง นะครับพร้อมทั้งนะครับสมาชิกสภาเทศบาล นะครับนะเมืองไร่ขิงขอเสียงตบมือต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน นะครับวันนี้ มี สอนสุพรรณโชว์ นะครับมีไรอันกาจบัณฑิต นะครับก็ได้ท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรม นะครับท่าน นะครับดร.วุฒิชัยวังพรมนะตอนนี้ที่เดินมาท่านสท.พลภักดิ์มักเจริญท่านสท.สุจิตมักเจริญท่านสท.วรุษจินดานรงค์และท่านสท.พันวริศจันทร์บำรุงนะครับอันนี้คือนะครับหน้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่นะครับบริจาคนะครับหรือว่าได้ร่วมสนับสนุนขอเสียงตบมือดังๆนะครับให้กับทุกท่านที่อยู่บนเวทีนี้อีกสักครั้งนะครับ ลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านนายกจำรัสตั้งตระกูลธรรมนะครับได้มอบนะครับองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิต นะครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านสท.พลพักมักเจริญแล้วก็นะครับแม่บ้านได้มอบกระเช้าผลไม้นะครับเรียนเชิญ
อ๋อขอบคุณครับคนละครึ่ง
<laughs> นะครับแม่บ้านของท่านสทพลพักบอกว่านะครับชอบน้องไรอันมากเลยนะครับนะจึงได้มีไรอันในวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับมีตะขบนะฮะ
ครับใน ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านดร.วุฒิชัยวังพรมนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับได้มอบพระให้กับนะครับสอนสุพรรณโชนะครับนะครับเรียนเชิญพี่แขกนะครับเรียนเชิญนะ วันนี้น้องจะพระสององค์ซะแล้ว
ครับ ผมกาศักดิ์สิทธิ์คนเดียวเลยฮะ
นะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านสท นะครับสุจิตนะครับมักเจริญท่านสทพันวริศจันทร์บำรุงท่านสท นะครับวรุษจินดานรงค์นะครับได้มอบกระเช้าผลไม้ให้กับนะครับพี่แขกนะครับจากสอนสุพรรณโชนะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะครับได้ถ่ายรูปนะครับเป็นที่ระลึกนะครับก็ผมก็ได้ขอประกาศรายนามนะครับผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับวันนี้
ครับถ่ายรูปเลย
นะครับวันนี้มีท่านนายกจำรัดตั้งตระกูลธรรมนะครับนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง 30,000 บาทนะครับท่านชาตรีสุขถาวรนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง นะครับ 10,000 บาทนะครับท่านดร.วุฒิชัยวังพรมนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง 5,000 บาทนะครับนะคุณอำนวยพุ่มมาราที่ปรึกษานายกเทศมนตรี 2,000 บาทและกลุ่มเพื่อไร่ขิงนะครับนำโดยของท่านสทพลพักมักเจริญท่านสทวรุษจินดานรงค์ท่านสทสมศักดิ์คุ้มถนอมท่านสทสุจิตมักเจริญท่านสทพันวริศจำบำรุงและผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะครับในลำดับต่อไปนะครับทุกท่านพร้อมที่จะพบกับน้องนะครับไรอันกาดบัณฑิตหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงตบมือดังๆอีกสักครั้งนะครับ ครับก็ต้องขอกราบขอบคุณเรียนเชิญนะครับได้
ขอบคุณมากครับ
นะครับนะวันนี้สุดหล่อจริงๆนะครับ
โอ้ปากหวานเหลือเกิน
<laughs> นะครับวันนี้รางวัลแบ่งกันคนละครึ่งนะ
คนละครึ่ง
ครับ
ไม่เห็นมีใครบอก
<laughs> นะครับก็เรียนเชิญนะครับพบกับน้องนะครับไรอันกาดบัณฑิตนะครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับมา
ปรบมือกับท่านนายกและ ทีมงานด้วยนะครับผม แม่ดอกบัวแดงไงที่เขาขอมาเมื่อกี้จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับ
เอานั่นแหละพี่บอกตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวจัดให้ฮะ
พี่ไม่อยากให้น้องเดินกลับมาดูสคริปต์
อ๋อได้ครับเดี๋ยวจัดให้ฮะ
ครับผม
มาแม่ดอกบัวแดงครับ
ครับผม
เดินรอบเลยเหรอ แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวง แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเลื่อมกระเพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกไม้ไกว แกว่ง ผุดดังที่ว่ายแหวกน้ำไม่ยังหยุดเอื้อมถึงดึงฉุดยื้อยุดแม่ดอกบัวแดง พึ่งน้อยมันรุมต่อยเอาแรงแรง จะพึ่ง มันแกล้งมันทำเราเป็นเจ้าบึง น้ำในบึงน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกซึ่งซาตึงซาตึง ตึงซาพายุผ่ากลางบึงนี้ตายว่ายบึง เลยอดจึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อยลมพัดรอเจ๊เขาก่อนต่อยต้องถอยไปน้ำหมดแรง ชอบสาวก็มีหนมมาซุ่มแสงจะเด็ดบัวแดงก็มีแมลงหัว บัว ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องหรอกครับ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณครับ น้ำในเมืองน้ำมันกระชอน กระชอกกลายเป็น ละลอกตึงซาตึงซาตึง ตึงซาตึงซาพายุผ่ากลางบึง นี้ตายว่ายบึง เลยอดดึงบัว แดง แม่บัวกลางบึงและพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย ลมพัดพึ่งต่อยต้องถอยไปน้ำหมดแรงชอบสาวก็มีไอ้หนุ่มมาซุ่มแสงเรามันแย่เกินแกง เลยหมดแรงไปแดก บัว
มือดังๆครับปรบมือดังๆ
ขอบคุณ